สวัสดีจ้าแล้วนะคนสกลจ้าแล้วก็น่ากับสิมาทำผมให้ลูกค่ะลูกสิสาวสิไปโรงเรียนจ้า อยู่ทางอันสวีเดนกับประมาณหกโมงกว่าจ้า ทำผมก่อนจ้า ทำผมให้ลูกสาวก่อนจ้า สาวเยดิบจ้า ใช่ไหมลูก แบ่งผมให้ลูกก่อนจ้า เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปียให้
Jag måste gå hit och
อืม ทำผมก่อนนะคะ เปียผมไปโรงเรียน อันนี้นั่งตรงๆลูก เดี๋ยวถุงเท้าแม่จัดให้ลูกรอก่อนแม่ทำผมให้น้องอยู่ ทำผมให้ลูกสาวอยู่จ้ะ เพิ่นสิไปโรงเรียนหมอร้อน เฮ้ย อาเซนก็ไปนู่นทำ
Jag ser Axel.
อะไรให้เสร็จก่อน
Mm. Ja, du fläta.
อืม
Två flätor menar jag.
เปียผมให้เพื่อนจ้ะ
Jag ser att jag flätade.
อืม สาว Rattana จ้ะ ละยังละค่ะเว้ย สวยเลยเว้ย สวยจังเลยแบบ พื้นลูก
Den är längst ut på sig.
อื ม
Jag menar två.
ยามเช้าจ้ะ ลูกไส้ก็อาบน้ำยามมาเช้าก่อนไปโรงเรียนก็อาบน้ำสาหัวจ้า
Mamma.
ใส่อักเซน อืม อาบน้ำสาหัวให้ลูกจ้ะ
Har, har pappa
เอ
lagt tillbaka?
อเอ อนี่ไง
Mamma, har pappa lagt tillbaka min lunchbox?
อ๋อเดี๋ยวแม่เอาฟุกให้สิเอาผลไม้ให้ลูกสาวอีกจ้ะ
Typ banan.
เอ อโอเคบานอนใช่ไหมกล้วยจ้ะ น่ากะสิเอาหมากไม้ ผลไม้ใส่กล่องให้ลูกสาวจ้ะสาวเอียดิดเพิ่นสิไปโรงเรียน เอาผลไม้ไปให้ลูกกินอยู่โรงเรียนสุ สู่เช้าสู่อันทุกวันจ้ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ น่าก็สิเอาใส่โลดาให้เพิ่นก็ มีแอปแพรพอ มีขนมอันนี้พร้อมลูกไส้ ลูกไส้อักเส้นอยากได้อันนี้แล้วก็น่าก็สิเอาให้ลูกเอาใส่ถุงโพดเสือจ้ะ ใส่ให้เพิ่นนะจ้ะเพิ่นอยากเอาไปกิน แล้วน่าก็สิเอากล้วยกับปาด ครึ่งหนึ่งจ้ะ ปาดจังสีก็เอาใส่กล่องให้เพิ่นจ้ะ
Är det en banan?
เพิ่นว่าเพิ่นเอากล้วยจ้ะ นั่นก็มีแอปแพรพร้อม มีแอปแพรน้ำจ้ะ
Mm.
อืม
Så hon, hon har två.
ใส่กล่องโหลดนะ
Jag det.
ของบักละ
Yay!
ของเพิ่น ตักเอาแข็งๆออกให้ลูกน้ำจ้า
Mm.
ตักแข็งๆออกให้ลูกน้ำนี่ ปาดออก มันแข็งจ้ะมันแข็ง
Mm. Ting, ting.
อืม เฮ็ดให้ลูกจังซี่ละจ้ะสู้มือจ้ะ ยามมื้อเช้า เลี้ยงใส่กล่องจ้ะใส่โหลดอะ โหลดอะของเพิ่นจ้ะ
Så hon har två barn.
อืม มีกล้วย
Hej.
กล้วยกับแอปแพรจ้านี่ของสาวเอียดิดเด้อจ้าเด้อ น่าก็สิเอาผลไม้ใส่กล่องให้เพิ่นจ้า <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นเอา แอปแพรจ้า เอากล้วยจ้าเพิ่นว่าเอากล้วยบ่เอาแอปแพรเอา แอปแพรให้เอื้อย จ้า หรืออาเซนสิเอาแอปแพร ก็เสร็จละจ้ะ สาวเย็นดีสิไปโรงเรียนละจ้า <laughs> ไปโรงเรียนแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana JanssonSweden ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ
Nej, så.